เสียงปริศนาป่าอาถรรพ์ ณ หมู่บ้านเล็กๆที่ตั้งอยู่กลางป่าลึก ที่ผู้คนมักเรียกกันว่าบ้านลึกลับ เพราะผู้คนในหมู่บ้านแห่งนี้ มีความเชื่อว่า มีบางสิ่งที่น่ากลัวซ่อนอยู่ในป่าแห่งนี้ ผู้คนที่อาศัยอยู่ในหมู่บ้านแห่งนี้ จะบอกต่อลูกหลานและคนที่เดินทางมาที่หมู่บ้าน ในเชิงห้ามปรามเกี่ยวกับป่าแห่งนี้ว่า ไม่ควรเดินทางเข้าป่านี้คนเดียว และไม่ควรออกนอกเส้นทางที่มีอยู่เดิม และไม่ควรคิดลองดีกับสิ่งที่มองไม่เห็น หรือคิดว่าไม่มีจริง เพราะเคยมีหลายคนที่เดินทางเข้าไปในป่านั้นแล้วไม่ได้กลับ โดยไม่มีใครรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับคนเหล่านั้น ผู้เฒ่าผู้แก่ที่อยู่ในหมู่บ้านนี้ ได้เล่าถึงเรื่องเล่าขานเกี่ยวกับป่าแห่งนี้ว่าเป็นป่าอาถรรพ์ บ้างก็ว่าเป็นเพราะความที่ป่าแห่งนี้มีต้นไม้หนาแน่น ทำให้เมื่อใครที่ไม่ชินเส้นทางเดินเข้าไป ก็จะหาทางออกไม่เจอ และคนที่เข้าไปค้นหา ก็ไม่สามารถค้นหาได้ทั่ว เพราะป่านี้มีบริเวณกว้างและรกทึบ สำหรับบางคนที่ไม่เชื่อเรื่องผีสางเทวดา หรือสิ่งเหนือธรรมชาติก็จะบอกว่า ในป่าน่าจะมีต้นไม้บางอย่างที่กลิ่นของมันอาจก่อให้เกิดอาการหลอน และทำลายประสาท จึงทำให้คนที่เดินทางเข้าไป และได้สูดกลิ่นของมันเข้าไปเกิดอาการหลอนจนหาทางออกไม่พบ แต่ไม่ว่าจะด้วยสาเหตุอะไร ก็เป็นสิ่งที่ทำให้ผู้คนในหมู่บ้านจะเตือนลูกหลาน และคนในครอบครัวให้รู้สึกยำเกรงต่อป่าแห่งนี้ตลอดเวลา เพื่อจะได้ไม่ต้องมีใครเสียใจ หากเกิดเหตุร้ายขึ้นเหมือนที่ผ่านๆมา อยู่มาวันหนึ่ง มีนักศึกษาหญิงจากในเมืองชื่อนิดา เธอเดินทางมาหาญาติของเธอในหมู่บ้านลึกลับ เพื่อจะพักผ่อนและทำวิจัยเกี่ยวกับชีววิทยาของพืชและสัตว์ ที่น่าสนใจในป่า ซึ่งนิดามีความสนใจในเรื่องของธรรมชาติอย่างลึกซึ้ง แต่เธอไม่เคยเชื่อในเรื่องลี้ลับ หรือเรื่องเหนือธรรมชาติมาก่อน การเดินทางของเธอในครั้งนี้ มาพร้อมกับเพื่อนๆอีกสองคน คือ ปีชาและนาฏฤดี ทั้งสามเตรียมตัวในการเดินทางมาเพื่อทำการศึกษาเกี่ยวกับพืชและสัตว์ในครั้งนี้ พร้อมด้วยสัมภาระที่จำเป็นต่อการเดินป่า แต่สิ่งที่ทั้งสามขาดไปนั่นคือ ประสบการณ์ในการเดินป่าและการใช้ชีวิตอยู่ในป่า ทั้งสามคนพักค้างคืนที่บ้านของป้าสมศรี ซึ่งเป็นญาติของนิดา เมื่อนิดาบอกวัตถุประสงค์ในการเดินทางมาในครั้งนี้ ทำให้ป้าสมศรีถึงกับต้องเอ่ยปากเตือนว่า นิดากับเพื่อนๆต้องระวังด้วย แล้วมีใครในหมู่บ้านเป็นคนนำทางให้หรือเปล่า ไม่มีหรอกจ้า พวกหนูตั้งใจว่าจะเข้าไปกันเอง คงไม่ได้เข้าไปในป่าลึกนัก นิดาตอบป้าของเธอ ป้าว่าน่าจะหาคนในหมู่บ้านช่วยนำทางให้จะได้ปลอดภัย ป้าว่า ป่านี้มีบางอย่างที่ไม่ถูกต้อง คนในหมู่บ้านนี้ทุกคนกลัวป่านี้กันทั้งนั้น ป้าของเธอยังคงเตือนด้วยความเป็นห่วง นาดว่าหาคนในหมู่บ้านไปเป็นเพื่อนและช่วยนำทางด้วยก็น่าจะดีนะนิดา นาฏฤดีให้ความเห็น ไม่มีอะไรหรอกนาฏ อย่ากลัวไปเลย เป็นแค่เรื่องเล่าเท่านั้นเอง นิดายังคงยืนยัน เช้าวันรุ่งขึ้น ทั้งสามคนเดินทางเข้าไปในป่าโดยไม่ลังเล พร้อมด้วยสัมภาระที่ได้จัดเตรียมมาเพื่อการเก็บข้อมูลในการวิจัย นิดากับเพื่อนๆเริ่มสำรวจป่าและรวบรวมตัวอย่างพืชและสัตว์ เธอพบเจอพืชที่ไม่เคยเห็นมาก่อน รวมถึงร่องรอยของสัตว์ที่น่าสนใจ แต่เมื่อแดดเริ่มอ่อนลง ป่าเริ่มเปลี่ยนไป แสงแดดที่เคยส่องลงมาอย่างเห็นชัดเจน เริ่มมีหมอกปกคลุม เวลานี้ความสว่างที่เคยปรากฏ เริ่มที่จะค่อยๆมืดลงช้าๆ ความเงียบของป่าเข้ามาเยือน ทั้งสามเริ่มรู้สึกถึงความเปล่าเปลี่ยววังเวงของผืนป่า ซึ่งแน่นอนว่า เวลานี้คงใกล้ค่ำแล้วนั่นเอง ผมว่าวันนี้เรากลับก่อนกันดีกว่า น่าจะใกล้ค่ำแล้ว ปีชาแสดงความเห็น และเป็นการทำลายความเงียบในเวลานั้น นาดว่าป่านี้ทำไมมันดูเหมือนเหมือนกันไปหมดเลย ไม่ค่อยเหมือนตอนที่เราเดินเข้ามานะ นาฏฤดีพูดอย่างหวาดหวั่น ด้วยสีหน้าที่แสดงความวิตกกังวลอย่างเห็นได้ชัด ทั้งสามคนเดินกลับออกจากป่าด้วยเส้นทางที่คิดว่าน่าจะเป็นทางเดียวกับตอนที่เดินเข้าไป แต่ยิ่งเดินเหมือนยิ่งไกลออกไป นาดว่าเหมือนเราเดินเข้าไปในป่ามากกว่าเดิมอีกนะ นั่นสิ ผมก็ว่าเหมือนเราจะไม่ได้เดินออกจากป่านะ ปีชาเห็นด้วย ตอนเข้ามานาดได้ทำสัญลักษณ์ไว้บนต้นไม้ด้วยไม่ใช่หรือ นิดาถามนาฏฤดี ใช่ แต่ตอนนี้มันไม่เห็นอะไรเลย แล้วกำลังจะมืดแล้วด้วย เดี๋ยวจะยิ่งมองหายากกว่าเดิมอีก ทั้งสามเร่งฝีเท้า ปีชานำไฟฉายออกมาแจกให้กับนิดาและนาฏฤดี แต่แล้วก็มีเหตุการณ์ประหลาดเกิดขึ้นเมื่อทั้งสามได้ยินเสียงเหมือนกันว่า ออกไป ออกไปจากที่นี่ เสียงนั้นแผ่วเบา แทบจะเป็นเสียงกระซิบที่ข้างหูก็ไม่ปาน ทั้งสามหันมามองหน้ากัน พวกเราได้ยินเหมือนกันใช่ไหม นาฏฤดีสอบถามเพื่อนทั้งสอง นิดาและปีชาพยักหน้า นิดาพยายามข่มใจเพื่อไม่ให้ตัวเองกลัว แต่เธอเริ่มรู้สึกว่าเส้นทางที่เธอเดินผ่านไปไม่เหมือนเดิม ดูเหมือนว่าทุกอย่างจะหมุนวนและเปลี่ยนแปลงไป แต่แล้วทั้งเธอและเพื่อนๆก็เดินลึกเข้าไปในป่ามากขึ้น เสียงกระซิบเริ่มดังขึ้นเรื่อยๆ และนิดาก็เริ่มมองเห็นภาพใบหน้าที่แปลกประหลาดในหมอก เธอและเพื่อนๆพยายามหาทางออก แต่กลับรู้สึกเหมือนว่าป่ามีชีวิตและกำลังขัดขวางการหลบหนีของเธอทั้งสามคน ในที่สุด นิดา ปีชา และนาฏฤดี ก็พบเข้ากับบ้านไม้เก่าๆ ที่มีต้นไม้ขึ้นท่วม แม้บ้านหลังนี้จะดูเก่าและทรุดโทรม แต่มันยังคงเป็นบ้านที่มีสภาพความเป็นอยู่ให้คนได้พักอาศัยได้ และที่น่าตกใจมากก็คือ นิดาและเพื่อนๆพบว่าในบ้านนั้นมีสิ่งของที่คล้ายคลึงกับสิ่งที่คนในหมู่บ้านใช้ เมื่อทั้งสามเดินสำรวจบ้านหลังนี้ พบว่ามีห้องหนึ่งที่ปิดประตูมิดชิด เมื่อเปิดเข้าไปพบว่าภายในห้องเต็มไปด้วยซากโครงกระดูกที่มองดูแล้วน่าจะมีความเป็นไปได้ว่าเป็นโครงกระดูกของมนุษย์ ทั้งสามคนเริ่มแสดงออกถึงความหวาดกลัวอย่างเห็นได้ชัด และแล้วปีชาก็ทำลายความเงียบนั้น ผมว่าเราออกจากที่นี่กันเถอะ ปีชาพยายามไม่แสดงออกถึงความกลัว เพราะอย่างน้อยเขาก็เป็นผู้ชายคนเดียว ระหว่างนั้นทั้งสามก็ได้ยินเสียงขอความช่วยเหลือจากภายในบ้าน ช่วยด้วย ช่วยพวกเราด้วย เสียงนั้นโหยหวนจนน่ากลัว มันทำให้ทั้งนิดา ปีชาและนาฏฤดีต้องเร่งฝีเท้าออกจากบ้านหลังนั้นทันที ทั้งสามคนพยายามหาทางออกจากป่า แต่เส้นทางที่เคยเดินกลับเปลี่ยนไปทุกครั้งที่เดิน ในที่สุดทั้งสามก็ตระหนักว่า ป่านี้มีบางอย่างที่ไม่ปกติ ทั้งสามคนเริ่มตระหนักถึงภัยร้ายที่กำลังจะมาเยือน และแล้วนิดาก็ร้องอุทานออกมาด้วยความตกใจ ว้าย มีอะไรนิดา หรือเห็นอะไร ปีชาร้องถาม ฉันเห็นเหมือนมีเงาคนวิ่งผ่านไป ทั้งสามคนทั้งเดินทั้งวิ่ง เพื่อจะหาทางออกจากป่านั้นให้ได้ ในที่สุด นิดา ปีชาและนาฏฤดี เริ่มรู้สึกถึงความเหนื่อยล้าและความหวังที่หมดไป ทั้งสามหลับไปโดยไม่รู้ตัว ในป่าใต้แสงของดวงดาวและเสียงกระซิบที่มาพร้อมกับสายลมที่พัดผ่าน มาอยู่กับพวกเรา ขอต้อนรับสู่บ้านของเรา เช้าวันต่อมา ป้าของนิดาและชาวบ้าน พากันมาค้นหานิดาและเพื่อนๆ แต่สิ่งที่ป้าของนิดาและชาวบ้านพบคือ ไม่มีร่องรอยของนิดาและเพื่อนๆในป่าลึกลับ ป่าแห่งนี้ยังคงเป็นสถานที่ลึกลับ และรอวันพิสูจน์ต่อไป และสำหรับนิดาและเพื่อนๆของเธอ ก็ได้กลายเป็นส่วนหนึ่งของป่าแห่งนี้ไปแล้ว เสียงกระซิบจากป่าก็ยังคงรอคอยผู้มาเยือนคนใหม่ต่อไป